ประเด็นหลังเกมแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะจบไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องให้พูดถึงจนถึงวันนี้ เรื่องนอกสนามเนี่ยแฟนบอลก็ซัดกันยับมาตั้งแต่ยังไม่เริ่มแล้วนะแฟนบอลฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยแสดงความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าทีมรักจะสามารถเอาชนะไปได้พร้อมกับหยิบยกชัยชนะ 7-0 เมื่อต้นปีเนี่ยขึ้นมาขิงใส่กันแบบเต็มที่ส่วนทางปีศาจแดงก็ดูจิ้มเนื้อจิ้มตัวหน่อยนะครับแต่ก็มีสวนกลับไปพอหอมปากหอมคอนะครับในขณะที่บรรดากูรูทั้งหลายเนี่ยก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าทีมของเจอร์เกนคล็อปจะคว้า 3 แต้มไปได้โดยเฉพาะแกรมซูเนตกับพอลเมอร์สันฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกว่าหงแดงจะชนะไปได้แบบทุ่มท้นแม้กระทั่งดิมิทาเบอร์บาตอฟครับที่เป็นเด็กเก่าแมนยูไนเต็ดก็ยังมองว่าสู้ไม่ได้แต่สุดท้ายผลการแข่งขันก็อย่างที่เราได้ทราบกันไปว่าเสมอกันแบบไม่มีประตูเกิดขึ้นนั่นเองโดยเกมนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสทำประตูแบบถล่มทลายนะครับถึง 34 ครั้งด้วยกันแต่ว่ายิงเข้ากรอบแค่ 8 ครั้งซึ่งไม่สามารถส่งบอลสู่ก้นตาข่ายได้และสถิติหาโอกาสทำประตูได้ 34 ครั้งแต่ไม่ได้สักลูกเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมแรกในรอบ 7 ปีที่มีโอกาสขนาดนี้แต่ไม่ได้ประตูนะครับนับตั้งแต่มีการบันทึกมาเมื่อปี 2003 ถึง 2004 ส่วนทีมที่มีสถิติสูงสุดก็คือแมนยูไนเต็ดนะครับทำเอาไว้ 38 ครั้งในเกมกับเบิร์นลีย์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2016 เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจบเกมเนี่ยทางเฟอร์จิลฟันไดค์ออกมาฟาดทันทีนะครับด้วยการบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมเดียวที่ต้องการชนะมากกว่านะครับในขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมาเพื่อขอแต้มเดียวเท่านั้นก็ออกแนวประชดประชันนั่นแหละ แถมทาง Talk Sport รายงานว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในอุโมงค์หลังจบเกมนะที่ฟันไดเนี่ยพุ่งเข้าไปหาองเดรโอนาน่าพร้อมกับพูดว่าเพราะมึงคนเดียวแหละพวกกูเลยได้เล่นเกมแค่ครึ่งชั่วโมงก็เหมือนกับด่าว่าโอนาน่าเนี่ยเล่นถ่วงเวลาอะไรประมาณนั้นนั่นแหละพอมีบทสัมภาษณ์นี้ออกมานะครับทางรอยคีนที่ทำหน้าที่ทาง Sky Sport เนี่ยก็ซัดใส่ทันทีด้วยการบอกว่าฟานไดเนี่ยจองหองไปหน่อยนะครับอย่าลืมว่าตัวเองเนี่ยเล่นกับทีมที่ได้แชมป์ลีกแค่ครั้งเดียวในรอบ 30 ปีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในจุดที่ยากลำบากแบบเดียวกับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยอยู่มาก่อนฟานไดควรจำใส่กะโหลกเอาไว้นะว่าตัวเองเนี่ยควรอยู่ในจุดไหนนะครับนอกจากนี้คีนยังเสริมว่าสมัยที่ตัวเองเล่นอยู่กับแมนยูเนี่ยเป็นช่วงที่รุ่งเรืองนะครับก็มาเยือนลิเวอร์พูลที่ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดเหมือนปัจจุบันนะครับหลายครั้งเนี่ยลิเวอร์พูลก็ดูแฮปปี้กับการได้1แต้มนะครับสิ่งสำคัญก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสทำประตูมากมายแต่ว่าสุดท้ายก็ทำไม่ได้เองนะครับล่าสุดทางฟันไดก็ออกมาพูดถึงคอมเมนต์ของรอยคีนด้วยการบอกว่าผมชอบรอยคีนนะถ้าเขาจะพูดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมเข้าใจที่เขามีปฏิกิริยาแบบนั้นแต่ผมพูดในสิ่งที่ผมรู้สึกและไม่ใช่ความจองหองหรือเย่อหยิ่งอะไรทั้งสิ้นทุกคนที่ชมเกมก็คงจะรู้สึกเหมือนกันเอาเป็นว่าเราเดินหน้ากันต่อเรามีโอกาสและยิงไม่ได้เองซึ่งมันน่าหงุดหงิดจริงๆก็ถือเป็นสีสันหลังเกมให้เราได้มีเรื่องมาพูดคุยกันก็รอดูกันว่าอีกเกมที่ทั้งคู่จะเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันที่ 6 เมษายนจะมีอะไรให้เรามาได้บันเทิงกันอีกครั้งนะครับ